นะครับซึ่งสังเกตไหมครับว่า พื้นหรือชาลาทางเดินที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของเราเนี่ยเป็นชาลาทางเดินที่ถูกยกพื้นสูง เห็นไหมเป็นชาลาทางเดินที่ถูกยกพื้นสูงมีหลุมสี่หลุมเหมือนกันสังเกตไหม
อืม
มีไหมแต่ที่นี่ไม่ใส่ไม่ไม่ใส่น้ำปลูกบัวนะไม่ใส่น้ำปลูกบัวเพราะเนื่องจากว่ามันมีลวดลายต่างๆ ไปสังเกตตามที่ผมให้ข้อสังเกตไว้นะครับว่า เออมันจะมีลวดลายต่างๆเหล่านี้ซึ่งลวดลายพันธุ์พฤกษาแบบนี้มันเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นตัวแบ่งระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์เราอยู่บนวิมานอากาศเพราะฉะนั้นไอ้หลุมสี่หลุมนี้ก็อาจจะหมายถึงทวีป ที่อยู่ด้านล่างหรือโลกมนุษย์นะครับในขณะที่ตัวปราสาทประธานเนี่ยตั้งอยู่บนชมพูทวีปสังเกตไหมครับว่าปราสาทหลังนี้เป็นปราสาทที่หลังคาซ้อนรถแต่อาจจะไม่ชะลูดแบบรวดเร็วมากเกินไปแต่เริ่มมีวิวัฒนาการที่มันเริ่มสอบเข้าไปเรื่อยๆเทคนิคที่ทำให้ปราสาทหลังนี้หลังคามันสอบเข้าไปคือการปักหน้าปักให้มันเอียง
เลื่อนเวลาออกไปครับเป็นสิบหกสี่ห้าครับ
นะการปักหน้าปักให้มันเอียงเมื่อเอียงมันจึงทำให้หลังคามีลักษณะค่อนข้าง
เพิ่งเข้ามา
ชะลูดเพิ่มขึ้น นะครับโอเคอันนี้คือตัวของปราสาทประธานซึ่งมีความน่าสนใจและตัวปราสาทเนี่ยก็จะเป็นแผนผังแบบเดียวกันกับตัวของพนมรุ้งด้วยแต่ที่นี่เป็นต้นแบบเนาะคราวนี้
อืม
อยากชวนทุกคนมองมองสระน้ำที่อยู่ทางด้านขวามือซ้ายมือจริงๆสระน้ำที่นี่มีอยู่สี่สระ สี่สระด้วยกันสี่สระที่เป็นของแปลกปลอมครับ เป็นสระน้ำที่สร้างขึ้นประกอบกับวัดในสมัยอยุธยาไม่เกี่ยวข้องกับปราสาทหลังนี้เพราะว่าหลังจากที่มีการ ปราสาทหลังนี้มันร้างลงเนี่ยก็จึงมีการเข้ามาตั้งวัดอยู่ทั้งหมดสี่วัดด้วยกันแล้วตอนหลังก็มีการนำวัดเนี้ยเหล่านี้ออกไปเมื่อคราวที่มีการบูรณะปราสาทแล้วก็ประกาศปราสาทตรงนี้ให้กลายเป็นอุทยานประวัติศาสตร์เนาะนะครับ ส่วนอาคารทางด้านฐานตรงฐานตรงขวามือตรงนี้เป็นฐานของพระอุโบสถของวัดที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับได้มีการรื้อเอาตัวชิ้นส่วนของปราสาทมาทำเป็นฐานอาคารฐานพระอุโบสถนะครับซึ่งอันนี้ก็แปลกปลอมเหมือนกันโอเคเนาะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเออเมืองแห่งนี้มีชื่อไหม
ป้อมจะใหม่แบบ
นอกจากกำมะเต็งชคัตพิมายซึ่งเป็นชื่อของรูปเคารพแล้วเมืองแห่งนี้ในจารึกเรียกว่าเมืองโฉกขวกุล
หึ
โฉกขวกุลแปลว่าดงดอกพิกุล
โชคชวกุล
โฉกขวกุลแปลว่าดงดอกพิกุล อ่ะอ่ะเชิญครับ
โชคชวกุลดงดอกพิกุล
พี่อบเสริมได้เลยนะครับ
โอ้ย
เจ้าบ้านเจ้าบ้านต้องช่วยเสริม
ไม่บังอาจ